ชายชราเห็นเด็กกำลังกินขยะจึงรับเด็กมาเลี้ยงก่อนจะรู้เบื้องหลังในหมู่บ้านเล็กๆชานเมืองที่เต็มไปด้วยทุ่งหญ้ากว้างและสวนผลไม้เก่าแก่มีชายชราผู้หนึ่งชื่อว่านายสมชายเขาผ่านชีวิตมาอย่างยาวนานจนวัยที่มีแต่รอยยิ้มและความเศร้าเป็นเพื่อนเดินเคียงข้างนายสมชายเคยมีภรรยาและลูกชายแต่นับจากวันที่เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงที่พรากพวกเขาไปเขาก็ทิ้งโลกใบเก่าทั้งหมดไว้เบื้องหลังและใช้ชีวิตอยู่ในบ้านไม้หลังเดิมที่เริ่มผุกร่อน ตามกาลเวลาชีวิตของเขาจึงดำเนินไปในความเงียบสงบแต่ในวันหนึ่งขณะที่นายสมชายกำลังเดินตะ ลาดไปซื้อข้าวของตามปกติเขาก็เห็นเด็กชายตัวเล็กๆคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างถังขยะข้างถนนเด็กคนนั้นดูท่าทางเหมือนจะหิวโหยมากสวมเสื้อผ้าเก่าฉีกขาดและมือเล็กๆของเขากำลังขุดหาขยะบางอย่างในถังอาหารเพื่อหาเศษอาหารทานเด็กน้อยดูเหมือนจะไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแม้จะมีผู้คนเดินผ่านไปผ่านมา ภาพนั้นทำให้หัวใจของนายสมชายสถานเขายืนมองอยู่นานแล้วจึงเดินเข้าไปหาชายเด็กคนนั้นคำแรกที่เขาถามคือ ทำไมถึงมานั่งตรงนี้คุณไม่มีที่ไปหรือเด็กชายเงยหน้าขึ้นมามองเขาใบหน้าเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความเศร้าเขาตอบเสียงเบาๆว่าไม่มีไม่มีบ้านหนอนายสมชายรู้สึกสะเทือนใจเขาเอื้อมมือออกไปยื่นขนมและเงินให้กับเด็กชายเพื่อช่วยเหลือแต่เด็กก็ไม่ยอมรับด้วยมือที่สั่นคลอนเขายังกล่าวว่าไม่เป็นไรครับแค่ทานข้าวก็พอเมื่อเห็นท่าทีเช่นนั้นนายสมชายยิ่งรู้สึกสงสารและตัดสินใจพาเด็กชายไปที่ บ้านของเขาเขายื่นมือออกไปให้เด็กจับและพูดขึ้นว่ามาเถิดบ้านของฉันไม่ไกลไปอาบน้ำ และทานข้าวก่อนเถิดเด็กชายมองมือของนายสมชายแล้วตัดสินใจจับมือเขาอย่างช้าๆราวกับว่าเขาไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากใครมาก่อนนับตั้งแต่วินาทีแรกที่เด็กก้าวเท้าไปกับนายสมชายเส้นทางชีวิตของเขาก็เริ่มต้นใหม่ ในที่ที่เต็มไปด้วยความหวัง บ้านของนายสมชายตั้งอยู่บนเนินเขาเล็กๆที่มองเห็นทุ่งหญ้าเขียวขจีและสวนผลไม้ที่มีต้นมะม่วงและทับทิมเรียงรายเมื่อเดินผ่านประตูไม้เก่าๆที่ค่อนข้างจะผุกร่อนเข้าไปภายในบ้านดูอบอุ่นแม้จะดูเก่ากว่าเวลาเด็กชายค่อยๆก้าวเข้ามาในบ้านที่เงียบสงบราวกับเขายังไม่คุ้นเคยกับการมีสถานที่ที่ปลอดภัย นายสมชายให้เด็กชายทานข้าวเย็นที่เขาทำเองซึ่งเป็นข้าวต้มและขนมปังทาด้วยในเด็กชายทานอย่างหิวโหยทั้งๆที่เขามักจะดูเหมือนไม่ค่อยแสดงอารมณ์ใดๆและไม่พูดอะไรมากนัก นายสมชายจึงนั่งลงข้างๆและพยายามถามคำถามเพื่อทำความรู้จักกับเด็กชายให้มากขึ้น ทำไมถึงอยู่ข้างถนน นายสมชายถามด้วยความสงสัยเด็กชายหยุดทานอาหารและมองไปที่พื้นท่าทางเหมือนเขากำลังพยายามคิดคำตอบที่เหมาะสมก่อนจะพูดเสียงเบาๆไม่รู้แค่ไม่มีที่ไปไม่มีคนดูแลเขายักไหล่เล็กน้อยยอก่อนที่จะหันไปทานข้าวต่อนายสมชายมองหน้าหมองๆของเด็กชายและรู้สึกว่าเรื่องราวที่เด็กชายพยายามหลีกเลี่ยงนั้น อาจจะเป็นความเจ็บปวดที่เกินกว่าที่เด็กจะพูดออกมาได้ในตอนนี้เขาไม่อยากกดดันเด็ก ดังนั้นจึงแค่พยักหน้าและบอกว่าไม่เป็นไรหรอกที่นี่จะเป็นบ้านของเราทั้งสองคนแล้วนะ ช่วงเย็นนั้นนายสมชายพาเด็กไปอาบน้ำในห้องน้ำที่สะอาดสะอ้านก่อนจะให้เด็กชายใส่ชุดนอนที่เขาเตรียมไว้ให้เป็นชุดเก่าที่เคยเป็นของลูกชายแต่ยังคงใช้ได้ดีเด็กชายมองชุดนั้นนิ่งๆก่อนจะยิ้มบางๆและยอมสวมมันฉันชื่อสมชาย นายล่ะ นายสมชายถามอย่างอ่อนโยน เด็กชายเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะตอบว่า ชื่อน้อย นายสมชายมองไปที่เด็กชายที่มีท่าทางเงียบขรึมและสงบ เขารู้สึกว่าในตัวเด็กคนนี้มีอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งเกินวัย แม้ว่าน้อยจะไม่พูดมาก แต่เขาก็สามารถสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดที่แฝงอยู่ในดวงตาของเด็กชาย คืนแรกในบ้านของนายสมชายผ่านไปอย่างเงียบสงบท่ามกลางความเงียบของหมู่บ้าน และท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว นายสมชายรู้สึกว่าความเหงาของเขาค่อยๆลดลงไปบ้าง เพราะเขารู้ว่าอย่างน้อยตอนนี้เขาก็มีใครบางคนที่จะดูแลและคอยให้ความรักและความหวัง แต่ในเวลาเดียวกันความสงสัยยังคงฝังลึกในใจของเขาว่าน้อยมีอะไรมากกว่าที่เขาคิดไว้หรือไม่ทำไมเด็กคนนี้ถึงมาถึงจุดนี้ได้ และอะไรคืออดีตที่ซ่อนอยู่ในตัวเด็กชายคนนี้ นายสมชายไม่มีคำตอบในตอนนี้แต่เขารู้เพียงว่าเขาจะพยายามให้ความอบอุ่นและความรักแก่เด็กชายคนนี้จนกว่าเขาจะพร้อมที่จะเปิดเผยทุกอย่าง หลังจากผ่านไปหลายวันในบ้านไม้ที่เงียบสงบชีวิตของนายสมชายและน้อยเริ่มเดินหน้าไปในทางที่ดีขึ้น แต่ในขณะที่ทุกอย่างดูเหมือนจะเริ่มเข้าสู่ความสงบ และความปกติความรู้สึกบางอย่างที่ไม่อาจบอกได้ก็เริ่มเกิดขึ้นในใจของนายสมชายความสงสัยที่ไม่สามารถปฏิเสธได้น้อยไม่ใช่เด็กที่ปกติถ้าว่าไปเขามีบางสิ่งที่ดูเหมือนจะซ่อนอยู่ในตัวเองทั้งๆที่เขาดูจะเป็นเด็กที่เงียบขรึมแต่บางครั้งนายสมชายก็รู้สึกเหมือนน้อยมีบางอย่างที่ไม่เปิดเผยออกมา เด็กชายจะมองออกไปข้างนอกหน้าต่างในยามค่ำคืนสายตาของเขาจะนิ่งและเหม่อลอยเหมือนกำลังคิดถึงบางสิ่งบางอย่างที่นายสมชายไม่อาจเข้าใจ อีกสิ่งที่ทำให้เขาสงสัยคือน้อยมักจะลุกขึ้นกลางคืนและเดินไปที่สวนหลังบ้านโดยไม่บอกอะไรใครบางครั้งนายสมชายก็สะดุ้งตื่นเมื่อได้ยินเสียงเดินหรือเสียงของเด็กที่ไปหยุดอยู่ตรงมุมของสวน แต่เมื่อเขาตามไปดูกลับไม่พบอะไรเลยมีเพียงความเงียบและความมืดที่ปกคลุมทุกอย่างวันหนึ่งนายสมชายตัดสินใจตามน้อยไปดูด้วยตัวเองเขานั่งหลบอยู่ในมุมของห้องนั่งเล่นโดยใช้แสงไฟจางๆเพื่อไม่ให้เด็กเห็นว่าเขากำลังเฝ้ามองในที่สุดก็ถึงเวลาที่น้อยลุกจากเตียงและเดินออกไป นายสมชายค่อยๆตามไปอย่างเงียบๆน้อยเดินออกไปที่สวนหลังบ้านและหยุดยืนอยู่ตรงกลางที่ที่มีต้นไม้ใหญ่เก่าๆขึ้นอยู่นายสมชายยืนห่างออกไปและพยายามมองดูในความมืดมันน่าประหลาดใจที่เด็กชายไม่ได้เดินเล่นไปมาแต่กลับยืนอยู่ที่นั่นเหมือนกำลังรออะไรบางอย่าง นายสมชายเริ่มรู้สึกไม่สบายใจความสงสัยในใจเขายิ่งทวีขึ้นเขารู้ว่าอะไรบางอย่างไม่ปกติเขาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ๆและเรียกชื่อเด็กด้วยเสียงเบาๆน้อย นายทำอะไรอยู่ที่นี่ น้อยหันกลับมามองและแสดงสีหน้าแปลกๆเหมือนจะตกใจเล็กน้อยก่อนจะพูดขึ้นด้วยเสียงที่เบาและท่าทางที่เกือบจะพยายามจะกลืนหายไปในความมืดแค่คิดถึงบางอย่างครับ เขาตอบอย่างลำบากและไม่ยอมพูดอะไรมากขึ้น นายสมชายรู้สึกได้ว่าเด็กชายไม่ได้พูดจริงเขาเริ่มสงสัยว่าน้อยกำลังหลบอะไรบางอย่างที่อาจจะเกี่ยวข้องกับอดีตของเขาแต่เขาก็ไม่กล้าถามมากกว่านี้ เพราะเห็นได้ชัดว่าเด็กชายไม่อยากเปิดเผยอะไร หลังจากคืนนั้นนายสมชายเริ่มสังเกตพฤติกรรมของน้อยมากขึ้น เขาสังเกตว่าเด็กชายจะมักทำท่าเหมือนรออะไรบางอย่างในหลายๆสถานที่ภายในบ้านแม้กระทั่งในเวลาที่เขานั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นน้อยจะมองออกไปนอกหน้าต่างราวกับกำลังรอคอยการมาถึงของใครบางคน ความสงสัยของนายสมชายทวีขึ้นเรื่อยๆเขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าจริงๆแล้วน้อยคือใคร อะไรคือสิ่งที่เขากำลังหลบซ่อน และเหตุใดเขาจึงดูเหมือนรู้สึกคุ้นเคยกับการหลบหนีจากบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ คืนหนึ่งหลังจากที่นายสมชายสังเกตเห็นพฤติกรรมแปลกๆของน้อยมากขึ้น เขาตัดสินใจที่จะตามติดเด็กชาย และค้นหาคำตอบให้ได้เขารู้ว่าบางทีเด็กชายอาจจะมีบางอย่างที่เขากำลังพยายามหลีกเลี่ยงแต่ไม่สามารถพูดออกมาได้ ในคืนนั้นเมื่อเด็กชายลุกขึ้นจากเตียงและเดินออกไปที่สวนหลังบ้านเหมือนเคย นายสมชายก็เดินตามไปอย่างเงียบๆเขารู้ว่าเขาต้องการคำตอบและคืนนี้เขาจะไม่ยอมให้เด็กชายหนีไปจากการถามอีกครั้งนายสมชายแอบตามไปจนถึงมุมสวนที่เด็กชายยืนอยู่เขาเห็นน้อยยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ราวกับรออะไรบางอย่างนายสมชายจึงตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้ๆและเรียกชื่อเขาด้วยเสียงต่ำน้อยทำไมถึงออกมาที่นี่บ่อยๆเด็กชายหันมามองเขาตากลมโตของน้อยดูเศร้าและหลีกเลี่ยงการสบตากับนายสมชายเขาถอนหายใจและพูดเสียงเบา ผมเคยเห็นแม่ยืนที่นี่ ตอนที่ทุกอย่างยังปกติน้ำเสียงของเขาหม่นหมองไปด้วยความเจ็บปวดแล้วหลังจากที่แม่หายไปทุกครั้งที่ผมยืนที่นี่รู้สึกเหมือนเธอจะกลับมา นายสมชายรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ลุกขึ้นมาในใจความลับที่ซ่อนอยู่ในตัวเด็กชายเริ่มเผยออกมาเพียงเล็กน้อยเขาเข้าไปใกล้ๆและนั่งลงข้างเด็กชายที่ยังคงยืนมองไปที่ต้นไม้ใหญ่ น้อยนายต้องการบอกอะไรให้ฉันรู้ใช่ไหม นายสมชายถามอย่างอ่อนโยน เด็กชายเงียบไปพักหนึ่งแล้วค่อยๆพูดออกมาเสียงสั่นเครือผมเคยมีครอบครัวก่อนที่ทุกอย่างจะพังทลาย แต่เมื่อแม่และพ่อถูกฆ่าตายผมก็ถูกพาตัวไปจากที่นั่นหลายปีที่ผ่านมาผมไม่รู้ว่าจะทำยังไง มันเหมือนกับว่าไม่มีใครต้องการผม ผมเป็นแค่เด็กที่ไม่มีใครต้องการ คำพูดของน้อยทำให้หัวใจของนายสมชายหนักอึ้ง เขาไม่เคยคิดเลยว่าเด็กชายที่เขารับมาเลี้ยงจะมีอดีตที่ทารุณเช่นนี้ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเด็กชายไม่ใช่แค่ความหิวโหยในตอนที่นายสมชายพบเขาข้างถนน แต่มันคือการหนีจากความจริงที่โหดร้ายและการถูกทิ้งขว้างจากโลกที่ไม่มีที่ยืนใครที่ทำกับนายแบบนี้ นายสมชายถามด้วยความตกใจ น้อยหันไปมองเขาเป็นครั้งแรกด้วยความสับสนก่อนจะส่ายหัวผมไม่รู้หรอกครับแค่รู้ว่าผมไม่เคยได้รับความรักจากใครเลย เขาพูดด้วยเสียงเบาแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ไม่อาจปกปิดนายสมชายรู้สึกโกรธและเสียใจไปพร้อมๆกันเขาไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรดีแต่เขารู้ว่าการที่จะให้เด็กชายได้อยู่ในที่ที่ปลอดภัยและเต็มไปด้วยความรักคือสิ่งที่เขาต้องทำในตอนนี้ ในขณะที่ทั้งคู่เงียบไปสักพักราวกับทั้งสวนกลับกลายเป็นที่เงียบเชียบที่มีแต่เสียงลมพัดผ่านนายสมชายรู้สึกได้ถึงการเชื่อมโยงบางอย่างระหว่างเขากับน้อยเขาไม่สามารถทิ้งเด็กชายไปได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอดีตที่ซ่อนอยู่หรือความเจ็บปวดที่ยังคงฝังลึกในจิตใจของเด็กชายฉันจะอยู่กับนายไม่ว่านายจะมีอดีต หรือมีอะไรที่ต้องกลัวนายสมชายพูดเสียงมั่นคงน้อยหันมามองเขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความหวังเป็นครั้งแรกในหลายปี จริงหรือครับจริงนายสมชายตอบก่อนที่จะยิ้มอ่อนๆที่นี่จะเป็นบ้านของนายที่ไม่เคยทิ้งไปไหน แต่ในขณะนั้นเอง ความจริงบางอย่างยังคงซ่อนอยู่ในตัวเด็กชายนายสมชายไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจในคืนนี้ จะนำพาพวกเขาไปสู่การเผชิญหน้ากับความลับที่มืดมนมากยิ่งขึ้น วันถัดมา นายสมชายและน้อยใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น ท่ามกลางความอบอุ่นของบ้านไม้ที่เขาเรียกว่าบ้านในตอนนี้แต่ถึงแม้ทุกอย่างจะดูเหมือนเริ่มลงตัวความสงสัยที่ยังคงอยู่ในใจของนายสมชายก็ไม่เคยหายไปเขารู้สึกว่าเรื่องราวของน้อยยังคงไม่สมบูรณ์เขายังคงมีคำถามที่ไม่ได้รับคำตอบ ในช่วงบ่ายของวันนั้นเมื่ออากาศร้อนอบอ้าว นายสมชายตัดสินใจที่จะพาน้อยไปเดินเล่นรอบหมู่บ้านเขาพยายามให้เด็กชายได้สัมผัสกับชีวิตที่สงบและปลอดภัยไม่มีการวิ่งหนีไม่มีความหวาดกลัวที่เคยทำให้เขาต้องอยู่อย่างเหงาเดียวดายมาก่อน ขณะเดินไปตามทางเดินที่ทอดยาวไปยังทุ่งหญ้า นายสมชายเริ่มถามน้อยอีกครั้งเรื่องราวของครอบครัวและเหตุการณ์ในอดีตที่เด็กชายเคยเล่าให้เขาฟังแต่ในครั้งนี้น้อยกลับเงียบไปเขาหยุดเดินและมองไปที่ทุ่งหญ้าที่ดูเหมือนจะไม่มีจุดสิ้นสุดน้อย นายยังจำทุกสิ่งได้ไหมนายสมชายถามด้วยเสียงที่อ่อนโยนแต่ในใจเต็มไปด้วยความอยากรู้ น้อยยังคงยืนมองออกไปข้างหน้าราวกับกำลังมองหาสิ่งใดในความมืดที่ซ่อนอยู่ในอดีต ผมจำได้แต่บางทีผมไม่อยากจำเขาตอบกลับอย่างยากเย็น นายสมชายก้าวเข้าไปใกล้ๆและวางมือบนบ่าของเด็กชาย นายไม่ต้องบอกทุกอย่างหรอกนะ แต่ถ้านายพร้อมเมื่อไหร่ ฉันจะอยู่ที่นี่ ช่วงเวลานั้นเหมือนจะเป็นช่วงเวลาที่เงียบสงบท่ามกลางทุ่งหญ้ากว้างและท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยหมู่เมฆ แต่น้อยก็ยังคงเงียบ ขณะนั้นเองเขาก็พูดขึ้นด้วยเสียงเบาๆที่แทบจะได้ยินแค่เสียงลมพัดผ่านผมเคยเห็นรอยแผลของแม่ คำพูดนี้ทำให้หัวใจของนายสมชายสถานรอยแผลเขาซ้ำคำ น้อยพยักหน้าเบาๆและหันไปมองหน้าเขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดแม่เธอมีรอยแผลจากการทำร้ายผมจำได้แต่ตอนนั้นผมไม่เข้าใจ น้อยหยุดไปอีกครั้งก่อนจะพูดต่อผมเคยคิดว่าเป็นแค่ฝีมือของพวกคนร้าย แต่พอหลังจากนั้นผมรู้ว่าแม่ไม่ได้ถูกทำร้ายจากคนนอก นายสมชายมองเด็กชายด้วยความตกใจหมายความว่าอะไรใครกันที่ทำกับแม่ของนาย น้อยสบตากับเขาและพูดคำต่อมาเสียงเบาๆว่าเป็นพ่อของผมเขาทำร้ายแม่จนตายแล้วทิ้งผมไว้กับการหนีไปจากความจริงที่ซ่อนอยู่ คำพูดของน้อยทำให้โลกของนายสมชายหยุดนิ่งเขาไม่อยากเชื่อสิ่ง ที่ได้ยินแต่ดวงตาของน้อยนั้นเต็มไปด้วยความจริงอันเจ็บปวด ไม่มีการโกหกในสายตานั้นเขาทำอย่างนั้นกับแม่ของนาย นายสมชายถามในเสียงที่แทบจะไม่สามารถยินได้ น้อยพยักหน้าด้วยความเงียบก่อนจะพูดต่อไปว่า ใช่ครับ ผม ผมต้องหนีออกจากบ้านนั้น แต่พ่อ พ่อไม่ยอมให้ผมไป และในที่สุด ผมก็หนีออกมาได้ ด้วยความช่วยเหลือจากคนแปลกหน้าแต่พ่อยังตามหาผมอยู่ คำพูดนี้ทำให้นายสมชายรู้สึกถึงความกลัวที่ยังคงฝังอยู่ในใจของน้อย เขาตัดสินใจหยุดเดินและนั่งลงข้างๆเด็กชาย ถ้าเขามาหานายล่ะ นายสมชายถามอย่างห่วงใย น้อยสะท้อนความเจ็บปวดในดวงตาก่อนจะตอบว่า ผมไม่รู้ครับ แต่ผมไม่อยากให้เขามา ผมกลัวว่าเขาจะพาผมกลับไป นายสมชายเงียบไปเขารู้ว่า เขาต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อปกป้องเด็กชายคนนี้จากอดีตที่น่ากลัวของเขาทุกอย่างที่เขาเคยคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดากลับกลายเป็นสิ่งที่ซ่อนความลับและความเจ็บปวดเอาไว้ และในขณะที่ความสงสัยในใจของนายสมชายยังคงไม่หายไป ความจริงบางอย่างก็เริ่มชัดเจนขึ้นว่าน้อย อาจจะไม่ได้เป็นแค่เด็กหนีจากบ้านแต่เขากำลังหนีจากความจริงที่มีรากลึกกว่าที่นายสมชายจะคิดได้ หลังจากที่น้อยเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับพ่อและแม่ให้ฟังนายสมชายรู้สึกว่า เขาต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อปกป้องเด็กชายจากอดีตที่ยังคงตามหลอกหลอนทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตของน้อยดูเหมือนจะหลอกหลอนเด็กชายทุกครั้งที่เขาหลับตานายสมชายรู้ดีว่าเขาต้องทำให้เด็กชายรู้สึกปลอดภัยที่นี่ให้เขารู้ว่าไม่ต้องหนีอีกต่อไปคืนหนึ่งเมื่อทุกอย่างในบ้านนองเงียบสงบและนายสมชายกำลังอ่านหนังสือในห้องนั่งเล่นเขาก็ได้ยินเสียงเคาะประตูที่ดังขึ้นมาเบาๆจากทางหน้าบ้านนายสมชายลุกขึ้นและเดินไปที่ประตูด้วยความระมัดระวังเมื่อเขาเปิด ดับประตูออกมาเขาก็พบกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่ยืนอยู่หน้าบ้านดวงตาของชายหนุ่มนั้นจ้องมาที่เขาอย่างตรงไปตรงมาราวกับเขามีสิ่งที่ต้องการบอกสวัสดีครับชายหนุ่มกล่าวเสียงเบาแต่แฝงไปด้วยความหนักแน่นคุณสมชายใช่ไหมครับนายสมชายขมวดคิ้วใช่ครับแล้วคุณเป็นใคร ชายหนุ่มมองไปรอบๆก่อนที่จะพูดด้วยเสียงต่ำผมชื่อมากเป็นเพื่อนของพ่อของน้อย ผมมาเพื่อหาตัวเขาคำพูดนี้ทำให้หัวใจของนายสมชายสถานไปหมด เขารู้สึกถึงอันตรายที่ซ่อนอยู่ในคำพูดนั้นแม้ว่าชายหนุ่มจะดูเหมือนเป็นคนที่มีท่าทีปกติแต่ความรู้สึกไม่ดีในใจของนายสมชายกลับเริ่มเพิ่มขึ้นคุณมาหาน้อยเหรอ นายสมชายถามอย่างระมัดระวัง มาร์คพยักหน้าและยิ้มแห้งๆใช่ครับพ่อของน้อยกำลังตามหาตัวเขาอยู่เขาพูดเสริมด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูเป็นมิตรเราต้องการพาเขากลับบ้าน นายสมชายรู้สึกถึงความสงสัยและความไม่แน่ใจในคำพูดของชายหนุ่ม เขารู้ว่าบางอย่างไม่ถูกต้องเขาหมายจะให้คำตอบที่แน่ชัดเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่เขาก็ต้องระมัดระวังน้อยไม่ได้อยู่ที่นี่ นายสมชายพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคงและถ้าคุณต้องการติดต่อเขาคุณจะต้องพูดคุยกับฉันก่อน มาร์กรีตาและพยายามยิ้มให้แต่ดวงตาของเขากลับเต็มไปด้วยความเยือกเย็นผมไม่ได้ตั้งใจจะสร้างปัญหาอะไรครับแค่หาน้อย พ่อของเขากำลังรอเขากลับไป นายสมชายไม่ยอมให้ชายหนุ่มเข้ามาใกล้บ้านเขารู้ดีว่าการที่มากมาที่นี่เป็นสัญญาณของบางสิ่งที่ไม่ดีอาจจะเป็นการตามหาน้อยในทางที่ไม่ใช่เรื่องดีคุณจะต้องออกไปจากที่นี่ นายสมชายพูดเสียงแน่วแน่ ถ้าคุณยังมาที่นี่อีกครั้ง ผมจะต้องแจ้งตำรวจ มาร์คมองนายสมชายอย่างเงียบๆเขาทรุดตัวลงเล็กน้อย และยิ้มบางๆ ไม่เป็นไรครับ แต่คุณต้องระวังตัวนะครับ เขาพูดก่อนจะหมุนตัวเดินออกไปจากบ้านนายสมชายยืนมองชายหนุ่มที่เดินหายไปในความมืดเขารู้ว่า เขาต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อปกป้องน้อยเขาต้องให้คำตอบกับเด็กชายเกี่ยวกับชายคนนี้ และความหมายที่อยู่เบื้องหลังการมาเยือนของมาร์คเมื่อเขากลับเข้าไปในบ้านและมองไปที่ห้องนอนของน้อย เด็กชายยังคงนอนหลับอยู่แต่ท่าทางของเขาเหมือนรู้สึกถึงบางสิ่งที่เกิดขึ้น นายสมชายเดินเข้าไปใกล้เตียง และนั่งลงข้างๆเด็กชาย น้อย นายสมชายเรียกชื่อเด็กชายด้วยเสียงเบาๆน้อยตื่นขึ้นและมองนายสมชายด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสงสัย มีอะไรครับ นายสมชายมองเด็กชาย และรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่เขาต้องเผชิญในอดีต มีคนมาหานาย เขาพูดเบาๆ เขาบอกว่าเขาคือเพื่อนของพ่อเขากำลังตามหานาย น้อยทำท่าทางตกใจและสะดุ้ง เขามาทำไมครับ เขาบอกว่า พ่อของนายกำลังรอให้นายกลับไป นายสมชายพูดต่อ แต่นายไม่ต้องกลัวนะที่นี่คือบ้านของนายแล้ว และฉันจะปกป้องนาย น้อยนั่งนิ่งไปสักพักก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงที่เบาและสั่นเครือ ผมไม่อยากกลับไป ผมกลัวเขา ผมกลัวพ่อ นายสมชายจับมือเด็กชาย และพูดด้วยเสียงอ่อนโยน ไม่ต้องไปที่นั่นอีกแล้วนะ ที่นี่คือบ้านของนาย และที่นี่ไม่มีใครจะทำร้ายนายได้ น้อยมองไปที่นายสมชายแล้วพยักหน้าเล็กน้อย เขารู้สึกถึงความอบอุ่นและความรักที่ถูกมอบให้จากชายชราคนนี้เขารู้ว่าเขาไม่ต้องเผชิญกับการหนีไปจากความกลัวอีกต่อไป แต่ในขณะเดียวกัน นายสมชายก็รู้ว่าสิ่งที่เขาต้องทำตอนนี้ ไม่ใช่แค่การให้ความอบอุ่น แก่เด็กชายแต่ต้องเผชิญหน้ากับการคุกคามจากอดีตที่ยังคงตามหลอกหลอนน้อยอยู่เสมอ เช้าวันถัดมาบ้านของนายสมชายยังคงเต็มไปด้วยความเงียบสงบน้อย นั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารร่างกายของเขายังคงมีแผลบางจุดจากอดีตที่เขาไม่เคยลืมแต่วันนี้เขารู้สึกเหมือนกับว่ามีบางสิ่ง ในตัวเขากำลังเปลี่ยนแปลงแปลงไปความรู้สึกปลอดภัย ที่นายสมชายมอบให้เริ่มฝังลึกลงในหัวใจของเขาแต่ยังคงมีคำถามในใจที่เขาต้องการคำตอบ นายสมชายเดินเข้ามานั่งข้างๆเด็กชาย และวางมือเบาๆบนไหล่ของเขา น้อย เราควรจะคุยกันเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ น้อยหยุดชะงักเขามองหน้าชายชราและค่อยๆพยักหน้า ครับ ผมรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่ผมต้องบอกคุณ นายสมชายมองเด็กชายด้วยความเข้าใจ ถ้านายพร้อมพูด ฉันจะอยู่ที่นี่เสมอ น้อยสูดหายใจลึกๆ เขารู้ว่าเวลานี้มาถึงแล้ว เขาต้องบอกทุกอย่างที่ซ่อนอยู่ในใจ พ่อของผมเนี่ยเขาคือคนที่ทำให้แม่ตายครับ เขาหยุดไปสักพักก่อนจะพูดต่อ แต่มันไม่ใช่แค่เรื่องของความโกรธ ผมคิดว่าเขามีบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ซ่อนอยู่เขาคือคนที่รู้วิธีใช้พลังบางอย่าง นายสมชายมองน้อยอย่างสับสน พลังอะไร น้อยเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดออกมาเสียงเบา พลังที่จะควบคุมชีวิตคนอื่น เขาเคยบอกว่าเขาใช้มันในการทำลายชีวิตของคนที่ไม่ยอมเชื่อฟังเขา แต่ผมไม่รู้ว่าเขาทำได้ยังไง ความเงียบคลืบคลานเข้ามาในห้อง มันรู้สึกเหมือนกับว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของน้อย ไม่ใช่แค่เรื่องของความรุนแรงธรรมดา แต่กลับเกี่ยวข้องกับบางสิ่งที่ลึกลับและอันตรายมากกว่าที่นายสมชายสามารถจินตนาการได้ นายหมายความว่า พ่อของนายอาจจะมีพลังเหนือธรรมชาติ นายสมชายถามอย่างสงสัย น้อยพยักหน้า ผมไม่แน่ใจหรอกครับ แต่ทุกครั้งที่เขาทำร้ายแม่ ผมรู้สึกเหมือนเขากำลังใช้พลังบางอย่างที่จะควบคุมทุกสิ่งรอบตัวเรา ทำให้ทุกคนกลัวเขา นายสมชายรู้สึกถึงความกดดันที่หนักหน่วงเขารู้ว่ามันไม่ใช่แค่การเผชิญหน้ากับความรุนแรงจากพ่อของน้อย แต่ยังเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ยากเกินจะเข้าใจ ความเป็นไปได้ที่บางสิ่งที่น้อยพูดอาจจะเป็นความจริงทำให้เขาตัดสินใจว่าเขาต้องหาทางปกป้องน้อยให้มากขึ้น ไม่ต้องกังวลไปนะน้อย นายสมชายพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคง ฉันจะช่วยนายฉันจะไม่ให้ใครมาทำร้ายนายได้อีก น้อยสบตากับเขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความขอบคุณ ขอบคุณครับ แต่พ่อของผมไม่ใช่คนธรรมดาเขาไม่ยอมปล่อยผมไปง่ายๆ คำพูดของน้อยทำให้นายสมชายรู้สึกถึงความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ เขาเริ่มตระหนักว่าการที่จะปกป้องเด็กชายคนนี้จากอดีตที่มืดมนและอันตรายไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เขาก็รู้ว่าเขาต้องทำมันให้สำเร็จขณะที่ทั้งสองนั่งเงียบๆพยายามรับมือกับความจริงที่เพิ่งเปิดเผยในหัวใจทั้งสองรู้ว่าเส้นทางข้างหน้ายังเต็มไปด้วยอันตรายและความไม่แน่นอน แต่ในที่สุดพวกเขาก็ได้ตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งด้วยกันช่วงบ่ายนายสมชายตัดสินใจเดินไปที่บ้านหลังเก่าของน้อยเขาต้องการหาคำตอบเพิ่มเติมเกี่ยวกับพ่อของน้อยและสิ่งที่เขาอาจจะเคยทำไว้ที่นั่นเขารู้ดีว่าการเข้าไปที่นั่นอาจจะเสี่ยงแต่เขาก็ไม่สามารถปล่อยให้ความสงสัยในใจของเขายังคงค้างอยู่ เมื่อเขาไปถึงบ้านเก่าความรู้สึกของความกลัวและความไม่แน่นอนเริ่มเข้าครอบงำนายสมชายเดินเข้าไปในบ้านที่ถูกทิ้งร้างมานานทุกอย่างดูเหมือนจะหยุดเวลาไว้ที่ตรงนั้นราวกับว่ามีบางสิ่งยังคงรอให้ถูกเปิดเผยขณะที่เขากำลังสำรวจไปตามห้องต่างๆเขาก็พบกับสิ่งที่ทำให้เขาต้องตกใจรูปถ่ายเก่าๆของพ่อของน้อยในห้องทำงานพร้อมกับเอกสารบางอย่างที่บ่งบอกถึงการทดลองบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ในนั้นได้ตระหนักว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญแต่เป็นการกระทำที่มีความตั้งใจเบื้องหลังการตามหาความจริงครั้งนี้อาจจะเปิดเผยบางสิ่งที่มืดมนมากกว่าที่เขาคิดไว้เสียอีกและในตอนนั้นเองที่เขาได้ยินเสียงบางอย่างจากด้านหลังเสียงของใครบางคนที่คุ้นเคย